รีบอะไรนักหนาเรียนไปก็ไม่มีอนาคต
หนูไม่ลูกถ้าป้าคิดว่าหนูไม่ใช่ลูกป้าป้าก็ตบหนูเลยสิคะ
ไป
ตบเลย ขอบคุณค่ะ
จ้า
เฮ้ย จะกินก่อนได้ไง รอพี่แกก่อนสิ ไม่มีมารยาท
ปะโพนี่ขึ้นไปตามพี่ก่อนปะจะได้มากินข้าวแล้วไปเรียน
ค่ะแม่ พี่โยตื่นได้แล้วสายแล้วพี่โย
เออรู้แล้ว
พี่โยตื่นได้แล้วป้ากับแม่เรากินข้าวอยู่
เออรู้แล้วนะรู้แล้วนะไปไป
เร็วๆ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
บอกกี่ครั้งแล้วเวลากินข้าวอย่าเล่นมือถือ
แม่คะงั้นหนูขอตัวไปเรียนก่อนนะคะพอดีว่าหนูนัดกับเพื่อนไว้อะค่ะ
อ้าวโยมาแล้วลูกมามานั่งนั่งนั่งกินข้าว
เดี๋ยวสิลูกกินสักนิดก็ยังดีพี่มาละ
ค่ะแม่
กินเยอะๆนะลูกนะวันนี้มีสัมภาษณ์งานเนี่ย จะได้มีแรง
ครับป้า
วันนี้มีสัมภาษณ์งานเหรอจ๊ะลูก
ก็ใช่สิคุณลูกชายเราเก่งขนาดนี้บริษัทไหนเขาก็รับกันทั้งนั้นแหละ
โอ้ยเต็มที่เลยนะจ๊ะแม่เป็นกำลังใจให้
ครับแม่
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปเรียนก่อนนะคะสวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะแม่
โพนี่หนูเพิ่งกินไปนิดเดียวเองนะลูก
หนูอิ่มแล้วค่ะ
หยิบอะไรไปน่ะ ไม่เห็นหัวป้ากับแม่แล้วไง ไม่มีมารยาท
เอาหน่าป๊า ลูกรีบไปเรียน
หนูขอตัวนะคะ
จ้ะ
รีบอะไรนักหนา เรียนไปก็ไม่มีอนาคต สู้โยลูกชายป้าก็ไม่ได้ เรียนก็เก่ง ป้าภูมิใจในตัวลูกมากเลยลูก
ครับป้าก็ผมเป็นลูกป้าเนี่ยครับ
วันหยุดแทนที่จะอยู่บ้าน นี่อะไรออกบ้านทุกวัน
ก็วันนี้หนูต้องไปทำรายงานนี่คะป๊า
งานจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อย่าให้ฉันรู้นะว่ามันไม่เกี่ยวกับการเรียน เดี๋ยวเจอดีแน่
ค่ะป๊า งั้นเดี๋ยวหนูจะรีบกลับมานะคะสวัสดีค่ะ
ป้าครับ
ว่าไงลูก
วันนี้ผมนัดเพื่อนไว้อะผมอยากจะขอยืมรถป้าขับไปบ้านเพื่อนได้ไหมครับ
อ่ะเอาสิ เป็นวิศวกรต้องขับรถยนต์อ่ะ
ขอบคุณครับป้าเอ่ออีกเรื่องหนึ่งผมอยากจะขอเงินป้าไปซื้อชุดใหม่ไว้ใส่ทำงานนะครับป้า
เอาเท่าไหร่ลูก
เอ่อสามพันก็ได้ครับ
สามพันเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าดูเงินก่อน ป้ามีห้าพันอ่ะให้หมดเลย
เฮ้ยขอบคุณครับป้าโอ้ป้าใจดีที่สุดเลยผมรักป้าที่สุดเลยครับ
ไม่เป็นไร โอ้
งั้นผมไปก่อนนะครับป้าสวัสดีครับ
ขับรถดีๆนะ
ครับ
ครับ ครับ ให้ผมทำงานที่บ้านเหรอครับ จ่ายเงินเดือนผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับสวัสดีครับ
กลับมาแล้วค่ะป๊า
วันหยุดก็ไม่อยู่บ้านกลับมาก็ดึกอีก
ก็ช่วงนี้หนูเรียนหนักนี่คะป๊า และอีกอย่างวันนี้หนูก็ไปทำทีสิกับเพื่อนมา นี่ค่ะป๊าดูสิคะ อาจารย์ชมใหญ่เลยนะคะ
ไม่ดู คนกำลังยุ่ง จะไปไหนก็ไปไป
อะไรกันนะป๊า
ก็ลูกสาวเธอสิ กลับมาก็ดึกกับวันนี้
ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้วไปอาบน้ำพักผ่อนกันเนาะ
ค่ะแม่
กลับมาแล้วครับป้า
อ้าวโยมาแล้วลูกเหนื่อยไหมกินน้ำเย็นๆกันลูกอ่ะกินน้ำหน่อย
ครับ เออ ป้าครับ คือผมอยากจะขอยืมเงินป้าสักสองหมื่นนะครับ
สองหมื่น
ครับป้า
เอาไปทำอะไรอ่ะลูก
อืมวันนี้ผมไปบ้านเพื่อนนะครับป้าแล้วเพื่อนผมมาทำธุรกิจถ้าผมลงทุนกับเพื่อนตอนนี้นะครับป้าอีกหน่อยผมไม่ต้องไปทำโรงงานกระจอกกระจอกพวกนั้นเลยนะครับป้าแล้วป้ากับแม่จะได้สบายไงครับ
อืม อ่ะ ถ้าลูกมั่นใจว่าทำได้ ป้าก็เชื่อใจในตัวลูกสองหมื่นใช่ไหม
ครับป้า
อ่ะสองหมื่นลูก
ขอบคุณครับป้า ผมจะไม่ทำให้ป้าผิดหวังเลยนะครับ รักป้าที่สุดเลยครับ
เออเออเออ
ในที่สุดเหลือแค่ส่งเล่มทีสิทธ์เราก็จะเรียนจบกันแล้วเนาะโพนี่ โพนี่ นี่แกเครียดเรื่องป้าอีกแล้วใช่ไหม
อืมฉันยังไม่ได้คุยกับป๊าเลยอะแก
แกไม่ได้คุยอีกเหรอ เรื่องนี้มันสำคัญมากเลยนะ ฉันว่าแกลองไปคุยกับป้าก่อนไหมป้าแกอาจจะเข้าใจก็ได้
อืมงั้นเดี๋ยวเย็นนี้ลองคุยดูแล้วกัน
อย่าคิดมากนะ นั่นพี่โยพี่ชายแกนี่ มาทำอะไรที่มออ่ะ
พี่โยจริงด้วย
เรานั่นยืนคุยกับใครอยู่นะ
งานเป็นไงบ้างจ๊ะป๊าโอเคไหม
เยอะกว่าที่ทำงานอีกคุณ ทุกอย่างเลยลงที่ป้าหมดเลย
โอ้โหใจเย็นๆนะป๊า
กลับมาแล้วค่ะ
ลูกมาละ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ป๊าคะแม่คะพอดีว่าหนูจำเป็นต้องใช้เงินสามพันบาทนะคะหนูจะเอาไปทำทีสิ
สามพันเลยเหรอลูก ป๊า ป๊าพอจะมีเงินสดสักสามพันให้ลูกไหมจ๊ะ
แกนี่มันมีแต่เรื่องเสียเงิน เรียนก็ไม่ได้เรื่อง สู้พี่แกก็ไม่ได้
ป๊าแต่รอบเนี้ยหนูจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะหนูใกล้จะจบแล้วอะ
เฮ้ย เรียนเองก็จ่ายเองดิจะไปเดือดร้อนคนอื่นทำไมบอกแล้วว่าไม่ต้องเรียนไม่ต้องเรียน เป็นผู้หญิงเดี๋ยวก็แต่งออกบ้านไปละ
ป๊าใจเย็นๆสิ
อ่ะสองหมื่นลูก
ขอบคุณครับป้า ผมจะไม่ทำให้ป้าผิดหวังเลยนะครับ รักป้าที่สุดเลยครับ
เออเออเออ
เฮ้ยเอ็ม คืนนี้แมนยูเตะใช่ปะ เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าตามดิตามตาม รอบที่แล้วสามพันแค่น้ำจิ้มเว้ย รอบเนี้ยจัดหนักสองหมื่น
ใช่สิป๊าไม่เคยเห็นความสำคัญของหนูหรอก อะไรอะไรป๊าก็ให้แต่พี่โยอ่ะ หนูมันไม่ใช่ลูกรักของป๊านี่ หนูขอเงินป๊าแค่สามพันบาทน่ะ ป๊าบอกไม่มีให้ และทีพี่โยขอเงินป๊าเป็นหมื่นๆน่ะ ป๊าไม่เคยบ่นสักคำเลยอ่ะ ป๊าโคตรลำเอียงเลยรู้ไหม
Pony ทำไมหนูพูดอย่างเงี้ย
ก็มันจริงนี่คะแม่ แล้ววันๆน่ะป๊าเคยรู้ไหมว่าลูกชายสุดที่รักของป๊าออกไปทำเรื่องแย่ๆอะไรไว้บ้างอ่ะ ป๊าเคยรู้ไหม
หยุดพูดถึงพี่แกในทางไม่ดีแบบนี้นะ
ทำไมหนูจะพูดไม่ได้ล่ะคะ อ๋อ หนูเป็นผู้หญิงใช่ไหม ป๊าถึงไม่เคยรักหนูเลยอ่ะ
หยุดอย่างแกมันจะไปรู้อะไร
ใช่ หนูไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ หนูรู้แค่ว่าหนูเป็นลูกที่ป๊าไม่เคยรักไง
ก็บอกให้หยุดไง
ป๋าป๋าอย่าทำลูก
ปล่อย
Pony หลบไปลูก
ปล่อย
ไป
บอกให้ปล่อยไง
หลบไปลูก
ถ้าป๊าคิดว่าหนูไม่ใช่ลูกป๊า ป๊าก็ตอบหนูเลยสิคะ
ปล่อย
ตอบเลย
ป๋า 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 ป๋าเป็นอะไร ป๋า Pony มาดูป๋าแล้วลูก ป๋า
ป๊า
ป๋า
ป๊าเป็นอะไรอ่ะ ป๊า ป๊าตื่นขึ้นมาสิ ป๊า
อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเว้ย
เอาโยจะไปไหนอะลูก
ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วแม่
ทำไมอะนี่มันบ้านเราทำไมจะอยู่ไม่ได้
ก็บอกว่าอยู่ไม่ได้ไงแม่ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วปล่อยผม
พี่โย อย่าไปเลยนะ ป๊าอาการหนักมาก พี่โยเข้าไปดูป๊าหน่อยนะ
ใครจะเป็นจะตายยังไงก็ช่างเขาสิแต่ถ้าแม่กับน้องไม่ปล่อยผมอ่ะผมนี่แหละที่จะตาย
โยแต่ป๋ารักลูกมากนะ ป๋าต้องการกำลังใจจากลูกนะลูก
ผมจะไปดูแลใครได้แม่ขนาดผมยังดูแลตัวเองไม่ได้เลยแล้วผมดูแลป้าได้ยังไงแม่ปล่อยผมปล่อยไป
แม่
โย มันเกิดอะไรขึ้นนะลูก มันอะไร
คือว่า พี่โยติดการพนันนะแม่ ครั้งที่แล้วอ่ะก็หลอกเอาเงินป๊าไปเล่นการพนันจนหมดเลย
นั่นพี่โยพี่ชายแกนี่ มาทำอะไรที่มออ่ะ
พี่โยจริงด้วย
อ่ะนี่
เออ เฮ้ยแบบนี้มันโกงกันนี่หว่า
โกงอะไรก็นี่ไงเงินสดสองหมื่น
สองคู่ก็สี่หมื่นสิวะ
เฮ้ยเอ็มแต่เมื่อคืนบอกเล่นคู่เดียวนะเว้ย
ไม่รู้แหละลงไปแล้วต้องหาเงินมาจ่าย
เฮ้ย
ถ้าไม่จ่ายรู้นะว่าจะโดนอะไร ฉันก็อยู่ไม่ได้แล้วว่ะดูแลตัวเองนะเพื่อนไปละ
เฮ้ยเอ็ม จะหาเงินจากไหนมาจ่ายวะเนี่ย
ไม่เป็นไรนะแม่ เดี๋ยวหนูจะช่วยแม่ดูแลป๊าเอง ไม่เป็นไรนะคะ
ดู
ป๊า ป๊า
เออ
ป๊า
อยู่
ไม่เป็นไรนะป๊า เดี๋ยวหนูกับแม่จะดูแลป๊าเองนะ
อยู่
ป๊า เดี๋ยวโยก็มา โยไปทำธุระแป๊บเดียว
โย โย
ป๊า
โย
ป๊า
โย
ผมจะไม่ทำให้ป๊าผิดหวังเลยนะครับ รักป๊าที่สุดเลยครับ ผมจะไปดูแลใครได้แม่ขนาดผมยังดูแลตัวเองไม่ได้เลยจะไปดูแลป๊าได้ยังไงปล่อย แม่ปล่อยผมปล่อยไป
แม่
ป๊า